ไงสวัสดีครับ วันนี้ผมใส่หมวกหล่อเลยอะ เฮ้ย กันหัวเหม่ง ใครวันนี้ใครไม่เห็นหัวเหม่งผม อดใจรอนิดนึงนะครับ วันนี้ขอปิดหัวเหม่งนิดนึง <laughs> ขอปิดหัวเหม่งนิดนึง ขอหล่อสักวันนะครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภัสจิตธรรมครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอะตอม วันนี้อารมณ์ดีมากเลยครับ แต่อารมณ์ดีตอนไหนรู้ไหม เที่ยงคืนครึ่ง <laughs> เป็นเวลาที่เราสามคนครอบครัวอยู่ด้วยกัน แต่ที่จริงแล้วไม่เอาก็ได้นะ <laughs> ทึเดะดึง อยากจะรู้ไหมเอ่ย วันนี้พวกเราไปไหนกันมาบ้าง ฮะ วันนี้พวกเราไปบุงตะลัวครับผม ไปเดินเล่นสนุกสนานเลย คนเยอะแยะเลย ไม่รู้เขามาทำไมกัน เพิ่งรู้นี่เอง <laughs> เขามาวิ่งกัน เดี๋ยวโตขึ้นนะผมก็จะไปวิ่งเหมือนกัน ผมจะชวนคุณพ่อไปวิ่ง คุณพ่อจะได้ลดน้ำหนัก <laughs> คุณแม่ก็จะไปวิ่งเหมือนกัน เพราะคุณแม่ไม่ไหวแล้ว <laughs> หลังจากนั้นเราไปไหนกันอีกเอ่ย หลังจากนั้นเราอะตอมก็ไปทำงาน ไปที่ทำงานของคุณแม่ ไปเจอคุณป้าที่ทำงานของคุณแม่เยอะแยะเลย สนุกสนานมากเลยครับผม
ให้มันยืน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  นะ ไว้
เสร็จแล้ว
ไว้
เสร็จแล้วเป็นไง เสร็จแล้วเป็นไง เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันเลย วันนี้เป็นวันที่อะตอมมีความสุขอีกหนึ่งวันครับผม หลังนั้นกลับมาบ้านก็นอนอาบน้ำชมบดเราก็นอนเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอะตอมจะนอนแล้ว
สวัสดีคร
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
ับ
สวัสดีครับ เย้ บ๊ายบาย เย้